วิชาสายพิณพิฆาตและประวัติโดยย่อของหลานอี้ในปรมาจารย์ลัทธิมาร วิชาสายพิณพิฆาตเป็นหนึ่งในเคล็ดลับวิชาของสกุลหลานแห่งกูซู โดยมีหลานอี้ประมุขรุ่นที่สามซึ่งเป็นหลานสาวของหลานอัน บรรพชนผู้ก่อตั้งสกุลเป็นผู้คิดค้นและถ่ายทอด นอกจากนี้หลานอี้ยังเป็นประมุขหญิงเพียงคนเดียวของสกุลหลานแห่งกูซู บำเพ็ญเพียรด้วยการฝึกพิณ พิณมีเจ็ดสาย สามารถถอดได้ เชื่อมได้ในบัดดล สายพิณเจ็ดสายไล่ขนาดจากหนาไปสู่บาง ชั่วอึดใจหนึ่ง อยู่ใต้ปลายนิ้วเนียนนุ่มขาวผ่องดังหิมะ ซึ่งบรรเลงบทเพลงบริสุทธิ์สูงส่ง แต่ชั่วอึดใจต่อมาสามารถเฉือนเนื้อตัดกระดูกราวกับหั่นโคลน มันจึงกลายเป็นอาวุธร้ายกาจในมือนาง หลานอี้คิดค้นวิชาสายพิณพิฆาตขึ้นมา เพื่อลอบสังหารผู้ขัดแย้ง ด้วยเหตุนี้จึงถูกประณามอย่างรุนแรง สกุลหลานแห่งกูซูเองก็รับมือกับคำวิจารณ์ของประมุขท่านนี้อย่างไม่ใคร่ชัดเจนนัก แต่ปฏิเสธมิได้ว่าวิชาสายพิณพิฆาตเป็นหนึ่งในเคล็ดลับวิชาลับที่มีพลังพิฆาตแข็งแกร่งที่สุดของสกุลหลานแห่งกูซู และเป็นยุทธวิธีที่มีกิตติศัพท์เลื่องลือระบือไกล ในส่วนของเวอร์ชั่นคนแสดงนั้น หลานอี้จะถูกกล่าวถึงตอนเว่ยอิงกับหลานจ้าน ถูกกระแสน้ำพัดมาทางน้ำวนลับ ได้พบเจอกับจิตวิญญาณหลานอี้ที่พลังถดถอย หลานอี้นั้นได้บรรลุเซียนแล้วเหมือนเป้าซานซ่านเหริน ทั้งสองเป็นสหายกัน แต่เพื่อต้องการควบคุมหนึ่งเศษในสี่ของเหล็กทมิฬ หลานอี้ได้ทรยศเป้าซานซ่านเหริน คิดจะเปิดใช้พลังของเหล็กทมิฬ แต่ไม่สามารถควบคุมและปิดผนึกเหล็กทมิฬได้ จึงทำได้แค่ใช้จิตวิญญาณของนางสะกดเหล็กทมิฬไว้